สวัสดีครับทุกคน ถ้าเกิดเสียงเพลงดังไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผม อยากให้คนได้ยินเสียงเพลงบ้างนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเปิดสัก80แล้วกัน โอเคครับ เอาจอยเล่นเอากินขนมอยู่โอเค เล่นเทนนิสครับ ผมเป็นผู้ไม่ชอบยอมใครครับ ผมต้องโกง เอื้อ นี่คอมนะครับ ผมให้คอมแค่1ครับ <laughs> เราเป็นคนขี้โกง เราต้อง10เราต้อง10เอา10 10โอ้ยพวกเขากากว่ะอุ้ยหรือชนะเดี๋ยว3เซตรวดให้ดูเลย โอเคครับเตรียมตัวเอาโอเคครับเดี๋ยว3เซตรวดให้ดูเลยนะครับ แล้วนี่ไงวะจะไม่ใช้ได้ไม่ได้แล้ว เอ้ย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 ตบตบนี่ครับ15-0ครับลูกเดียว ปึกปึกกระจอกกระจอกกระจอกเอ้ยอุ้ยอุ้ย15 เท่าอ่ะอุ้ยอ่อนให้ อ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้นี่ไง จะแยมอีกไหมครับจะแยมอีกไหมครับ โอเคครับนิดนึงครับ เกาปากอยู่ คันปาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค เราไม่ใช่แฟนรีล็อบปึ้ง ปึ้งเอ้ยไม่ตบวะไม่ตบโอ้ยวืดครับโอ้โหตัวเตี้ยไปหน่อยครับ ตีเก่งแต่เตี้ยก็ไม่ได้เรื่องอะไร ไม่ได้เรื่องอะไรเรียบร้อยครับ10-30แล้วหนึ่งครับหนึ่งขอเวลาสักครู่ โอเคครับ กลับมาต่อครับ โอเค โอเคโอเค โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งตีดิโอ้ยดิวเลยเห็นไหมให้ตายเหอะโรบิน รีบตีเลยรีบตีเลย รีบตี นี่โอ้ยกระจอกโหยอันนี้เอาจริงเลยเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งนี่โอ้โหโอ้ยยังทันยังทันโอ้โห ยังทันไม่ทันตีกลับไปแล้วไม่ให้ผมมา ไม่ให้ผมหมอผมโมโหโอ้โหครับนี่ฉันเป็นผู้หญิงนะคะ ตบไอ้ตบได้ไงคือ ผู้หญิงมาเล่นทีนี้เก่งยังวะ อ้าวผมตีไปแล้วว่ะโอ้โหกรรมการขี้โกงว่ะ กรรมการขี้โกงอ่ะโอ้ยรับได้ด้วยเหรอรับได้ด้วยเหรอรับได้ด้วยเหรอรับเอ้ยโหโคตรเทพโคตรโหดเลย แม่แกเป็นใครฮะ แม่แกไม่บอกไม่บอกไงล่ะเด็กน้อยยังอ่อนหัดนะไอ้หนู ตัวเองได้ก็ทำเป็นเท่ครับตัวเองเสียลูกก็เอ้ยผมได้สินี่ไงครับหนึ่งเซตจิ๊บจิ๊บ เสิร์ฟมาเลยเสิร์ฟมาเลยเอ้ยเอากดผิดไปกดวิ่งขวาผมต้องวิ่งกดวิ่งซ้ายไปกดวิ่งขวา ไอ้เตี้ยโอ้ยเอาผมได้อุ้ยกระจอกนี่เลยเอาลืมมาเสิร์ฟ นี่ครับมาเร็วเลย ตึบตบซะเลยนี่แน่แซงน้ำครับโอ้โหขึ้นนำแล้ว เอ้ยผมไม่ค่อยชอบเทนนิสครับแต่เล่นเกมนี้หนุกดีครับมันไส้คนชอบตบ อยู่เล่นอยู่ที่นี่ก็เล่นปิงปองบ่อยครับเล่นกับเพื่อนสนิทของผมครับมันเป็นไอเด็กแว่น เอ้ยเรียบร้อย เออ ตบซะเลยอุ้ยจิ๊บจิ๊บ ไม่เล่นปิงปองสนามเล่นเทนนิสแทนครับหาเกมปิงปองเล่นแล้วเอามาแล้วมาโพสต์ดีกว่า เป็นแฟนชอบเอ้ยเป็นแฟนชอบเป็นแฟนชอบนี่ แล้วล่ะเด็กน้อยเอาจริงเลยสิ อุตส่าห์ให้ตั้ง10อุตส่าห์ให้ได้อุตส่าห์ให้ตั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย โหจิ๊บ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  ตบซะเลยโอ้จิ๊บจิ๊บครับโอ้แล้วก็จบเกมไปแล้วครับผมชนะอย่างสวยงาม you win you win เอ้คุณเก่งมากครับคุณเก่งมากแล้วขอบคุณครับที่รับชมครับ